คลิปนี้ไม่มีสาระอย่าดราม่านะเพราะมันไม่มีสาระอยู่แล้วคลิปนี้ไม่ได้จัดทำเพื่อหารายได้แค่สนุกเท่านั้นท่าเต้นคือท่าเต้นจริงๆและเคยเต้นจริงๆแล้วตอนนี้ก็ยังเต้นอยู่ขออภัยและขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องปามี่ DIY แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไม่ได้มาทำของเล่นหรือมา DIY แต่เราจะมาทำ challenge ใหม่นะคะ ก็คือเราไม่อยากทำอะไรเดิมๆเยอะๆนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทำของเล่นแล้วนะคะ เราก็จะทำของเล่นนะคะ แต่วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปคลายเครียดกันนะคะ ก็คือ ที่เราหายไปนะคะ ก็คือตอนแรกไม่ว่างนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร ต่อมาก็คือ ไม่อยู่บ้านนะคะ ก็คือ ไปข้างนอกแล้วเพิ่งกลับมานะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิป challenge นะคะ challenge ที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือท่าเต้นนะคะ ที่เราเคยเต้นตอน นานมาแล้วนะคะ ก็คือจะมีพวกสายๆเนี่ย คือเราจะมาเต้นสายๆว่ามีสายอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปกัน เดี๋ยวเราไปดูสายแรกกันก่อนดีกว่า ไปกันเลย
เอาว่าไงสายย่อ
เลเวลที่สองย่อขึ้นย่อลง เลเวลที่สามย่อแล้วไม่ขึ้นมาเลย
ชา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 ไปดิชาไปดิชาไปดิ ชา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 
สายกินพื้นที่ถ้าจะเป็นขนาด นี้นะ
ไม่มีนาไหนละจะใหญ่ยืนยงมีขึ้นมีลงเหมือนกับลำน้ำทะเลเอาเดือดเดือดเดินดาดีเดือดเดือดเดินเอาเดือดเดือดเดินดาดีเดือดเดือดเดินดาดีเดือดเดือดเดินดาดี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 เดิน
สายมั่วเต้นได้ทุกเพลงเต้นได้ทุกท่าทุกลีลามาหมด
美しい眺めだった。
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいだ。望み通りだろう。美しくもがくよ。互いの砂時計眺めながらキスをしようよ。さよならから一番遠い場所で待ち合わせよう。
โยกโยกมันมากโยกจนคอเคล็ดแล้ว
เล่นไม่อร่อยถ้ามีเด็กน้อยตีกันยามมีงานละฉันจึงมาร้องขอเจ้าหน้าที่ละมีทั้งอปพร ยืนคอยรอคอยระวังระไวเต้นกันดีๆละคงไม่มีอะไรเพลงไวไวละฉันจะนำเสนอเต้นกันดีๆอย่าได้ต้อยตีกันเนอ นานที่เจอจะได้
สายกระตุกกระตุกเยอะมากนึกว่าช็อก
โอมาเถอะนะตาไรแม่มา โอมาเถอะนะตาไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนักไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวง
พอจบเพลงนี้ก็ชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวตายหายใจไม่ทันไม่ใช่คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็เอามาให้รับชมเพียงเท่านี้ละค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็สุขสันต์วันแม่ย้อนหลังด้วยโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยบ๊ายบาย